จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันอังคารนะจ้าเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนจ้า ก็เลยพากันขึ้นมาเล็มยูคาจ้าพ่อแม่พี่น้องพอได้ซื้อขนมจ้า ไปจ้าไปเบิ่งจ้าเด็กน้อยอยู่ข้างในป่ายูคาพุ่นจ้า นี่แหละจ้ายูคาก็ได้ ใหญ่เร็วยูคานี่ พวกเขามาตัดตอนดำนาแล้วนี่จ้านี่หมู่นี่ การมาตัดให้ มันโป่งเด้อจ้า ตัดให้มันแตกกอไหมจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ค่อยได้หลายลำจ้า สองลำสามลำจ้า ใหญ่เร็วอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้พ่อกับลูกเพิ่นพาไป พากันไปตัด อันหมู่ที่เหลืออยู่จ้าที่ตัดบ่ทันได้แล้ว มาเล็มมาแกะจ้าพ่อแก้ขัดพ่อแม่พี่น้อง การตัดออกให้เพิ่นโป่งแตกกอใหม่จ้าเพิ่น ใหญ่เร็วอยู่จ้าเพราะว่า ตัดวาง ก่อน หลังลงลำนานี่ไหมจ้า โอ้คืออยู่ในแท้เนาะพุ่น ลิบแมบลิบแมบอยู่พุ่น ท่านได้มาลิแหนงแล้วอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมามื้อใดก็บ่ฮอดไร่จักมื้อ ทางนี้อั่นที่มา ลิแหนงออกแล้วจ้านี่ ขึ้นงามแล้ว แต่ว่าทางนั้น ท่านได้ลิแหนงอยู่จ้าพุ่น ยังหกอยู่ยังหลายแหนงอยู่พุ่น สิได้ขึ้นมาลิให้เพิ่นจ้าพ่อแม่พี่น้อง คือว่าหามเอาอันไง
จมนี่เนี่ยผม
ใครแน่เนาะมื้อนี้บ่แดด อากาศดีมื้อนี้บ่แดด กรีดยางไว้ฝนก็ไล่พ่อแม่พี่น้อง
ใช่เรา
ถอยมาที่แล้วมันอยู่ไกล
ไปเร็วไป
เอามันก็พอดีเดะล่ะฟ้า
หัวข้าวเลย
เอาโดนน้อยๆโดนใหญ่ๆไปแต่หามเอาล่ะ เบิดแล้วเด้อจ้าบัดนี้พ่อแม่พี่น้องรถสุดท้ายแล้วจ้า ตัดให้มันแตกกอจ้าเบิดแล้ว
รับรถรับรถ
ยูคาสามปีจ้า ที่เราปลูกไว้จ้าสามปีพอดีจ้านี่ ตัดออกให้เพิ่น แตกกอใหม่จ้า หมู่นี้หมู่ที่ตัดออกแล้วเด้อจ้านี่ สูงเร็วเนาะ เฮาตัดได้จักเดือนแล้ววะกะ หลังดำนาดิเนาะ ระวังกันเด้อ <laughs> หามเอาตัว ก็สิได้พากันเอาอีแต๊กถอยออกไปใส่ปิกอัพเด้อจ้าปิกอัพเข้ามาบ่ได้จ้ามันลมจ้า
ไปไหว
ฟ้าก็มืดมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้บ่ล่ะคือเต็มแต่ ยังคือเปลี่ยนอ้ายครับบัดนี้เอาขึ้นบ่ได้บ่
แม่
ฮะ
กูแล้ว
ก็รู้แล้วก็รู้แล้ว
ระเบิดควันนะมัน
พูนมีแผน สิเข้าไปหยังบ้าน
เออ ไปซื้อระเบิดขวดเนาะ
พูนคักเนาะ
มันถือให้
เต็มรถบ่นี่อีแตกหนึ่ง
เต็ม
เอาเต็มพอดีบ่
บ่
เดี๋ยว
มันหัวหลังครับ
บอก อ่ะ
ตันนึงอะเนี่ย
ว้าว
เปิดฝาถ่ายได้บ่
เดินหน้าอีกนิดเดียวบ่
บ่ต้องเดินทำมันพอดี
พอดีบ่แม่นติ บัดนี้ก็สิหนาวแล้วเด้เนาะบัดนี้ ฝนตกบัดนี้อากาศเปลี่ยนเด้บัดนี้
ไป
อ๋อ ฮากะจักต้น
สิบหก
สิบหกต้น นี่แต่อยู่เทิงรถนี่
หนูหัวคิดไรบ่ ลาวี
จะไปยืนใกล้เขา รถถีบสองคันติ <laughs> ติกา รถถีบสองคันไปร้านคันเดียวติ ไปร้านเขา รถถีบ อยู่นี่สองคันไปร้านเขาถีบคันเดียว
โอ้ โอ้โห ยังก็
ไอ้ล่างไงบ่
ตัดอีก
เอามาใส่จักหน่อยบ่ เอามาใส่อีกจักหน่อยบ่ เครื่องอีแตกบ่ เอามาอีกเครื่องอีแตกติ
เออ ตันหา
อืมตันหาว่าดิ ได้พอตันบ่นี่นะคือว่าตันหา ยังบ่ทันเต็มรถเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปเอาใส่อีกจักหน่อยกันว่าซั่นจ้า ถอยขึ้นได้บ่ล่ะ ขึ้นได้อยู่ต้นว่านี่ถอยขึ้นบ่ได้
ยุ่งเลยลูกเมีย ไม่ต้องกินข้าว
<laughs> แต่ลิโตนซาแต่หิวของแห้ง <laughs> จ้าคลิปนี้พวกเขาก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก็ได้จ้าเนาะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะพวกเขาก็ขอฝากกดติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานะไม่ได้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะไม่ได้ค่ะเพื่อเป็นการให้เขาเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆจ้า เขาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะจ้า เขาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามน้ำค่ะมื้อนี้พวกเขาก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ครับ
ไปลงเมื่อบัดนี้ลงไปหน้าบัดนี้พุ่นพ่อไปฮอดไกลแล้วรีบแมบรีบแมบอยู่พุ่น